ก็สวัสดีครับพวกผมนะครับ Dimble the Streaming Star ตอนนี้คุณก็กำลังชมกับเกม Bionic Commando นะครับ ก็เป็นเกมจาก Capcom นะในปี 2009 นะครับ <laughs> ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักมันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมาในปีเดียวกับ Resident Evil ภาค 5 อยู่แล้วนะพูดง่ายๆคือโดน Resident Evil ภาค 5 กบไปเต็มๆเลยนะ กบความดังไปเลยเอาจริงเกมนี้มันก็คือดังในอดีตอยู่นะในระดับหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่มีตั้งแต่ในสมัยเกม Nintendo แล้วนะ ตั้งแต่เป็นสมัยตลับแล้วนะ แล้วก็ในเกมบอยด้วยนะ ซึ่งถ้าใครเป็นที่เป็นแบบยุคเก่าหน่อยคนยุคเก่าก็อาจจะรู้จักเกมนี้มั้งฮะ ชื่อก็ยังเป็น Bionic เหมือนเดิมนะน่าจะเป็น Bionic Remaster หรือไปเป็น Bionic ในเรื่องต่อกัน อันนี้ก็ไม่รู้กันนะครับ นี่ผมขอ <laughs> ดูต้องค่ากัน เพราะว่าเพิ่งโหลดมานะ แต่ว่าไม่ใช่เพิ่งเล่นนะคือผมเล่นจบแล้วลบไปแล้วเกมนี้ คือแต่นานแล้วล่ะเล่นจบ <laughs> เรามาเริ่มเล่นกันแล้ว มา ในเรื่องเกมนี้ก็ถือว่าทำได้สุดยอดอยู่นะครับหลากรสนะ หลากรสเลยทีเดียว <laughs> ก็นะครับ ในเรื่องก็คือพระเอกเราเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนทหารที่ โดน อะไร ทหารที่ผ่านสงครามมา แล้วเขาได้เสียแขนนะ ไอ้โดนจับมานะครับ ตอนนั้นก็กลายเป็นฮีโร่ฮีโร่จากไอ้ด้วนกลายเป็นฮีโร่นั่นเองเดี๋ยวมาดูคุณมาดูนะ Capcom ภูมิใจเสนอ กับการกลับมาอีกครั้งของเกมเก่าเกมนี้ เมืองสวรรค์ ให้ฉันบอกเกี่ยวกับผู้ชายที่ฉันพบเมื่อยังเด็ก
Let me tell you about the man I met when I was still young.
10 ปีที่แล้ว
10 years ago, our country faced the greatest threat it had ever known.
ประเทศของเราเผชิญกับ ภัย คุกคาม ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา
The FSA was attacked by the Imperials, a military group of fascists who respected nothing,
FSA ที่ถูกโจมตี โดยจักรพรรดิกลุ่ม ทหารฟาสซิสต์ที่ถูกนับถือ ไม่มีอะไรแม้แต่กฎแห่ง
not even the laws of life and death.
ชีวิตและความตาย ทหารถูกส่งเข้ามาและจัดการเพื่อหยุดพวกเขา
A soldier was sent in. Managed to stop them.
เขาช่วยพวกเราทุกคน
He saved us all. He saved me.
เขาช่วยฉันแต่ผู้คนลืมซะงั้น
But people forget.
ในตอนแรก ประชาชนรู้สึกขอบคุณมาก
First, the public was grateful.
จากนั้น
Then they grew distrustful.
พวกเขาก็ไม่ไว้ใจ อีกไม่นาน
Before long, they turned on people like him.
พวกเขาหันหลังให้กับคนของเขา
Mechanically enhanced soldiers,
ทหารที่ปรับปรุงกลไก
bionic commandos.
หน่วยคอมมานเดอร์ไบโอนิก
They called them dangerous, crazy,
พวกเขาเรียกพวกนี้ว่าพวกบ้าคลั่งไม่ใช่มนุษย์เต็มตัวอีกต่อ ไป
not fully human.
เหล่าไบโอ นิกกลายเป็นภัยคุกคามต่อสาธารณะ
Bionics became a public menace.
ในที่สุดนัก
Eventually, the politicians pulled the plug.
การเมืองก็ดึงปลั๊ก ทหารไบโอนิกถูกกำจัดออกจากชิ้น
Bionic soldiers were purged,
ส่วนไบโอนิกและ
stripped of their bionic parts like they were machines.
พวกเขาเหมือนเป็นเครื่องจักรเลย
Some of them died,
บางคนเสียชีวิต แต่คนอื่นก็กลับวิ่งหนีไปซะ
others ran. And the man that saved my life
และคนที่ชีวิตฉัน เขาลงเอยด้วยความตาย
up on death row for the murders of men I had sent him to kill.
ส่งเขาไปฆ่า
Sentenced to death.
ตัดสินประหารชีวิต และพร้อมสำหรับจุดจบ
Ready for the end. This
นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว
is where our story begins.
ของฉัน
I swore an oath to do whatever is necessary to defend this country.
สเปนเซอร์ในที่สุดคุณก็มาถึง
Spencer finally arrived. Let him go.
ปล่อยเขาไป เฮ้ย โอ้ยฉันปล่อยมาแล้วนะ
I stopped the execution. You put me in prison in the first place.
โอ้ย มีอะไร
I followed your order.
แกทำให้ฉันต้องเข้าคุกตอนแรก
I got you out.
แต่ผมก็ปล่อยคุณแล้วไงโอ้ เฮ้ย
What the hell do you want from me?
แกต้องการอะไรกับฉัน
Pro-bionic terrorists detonated a weapon of mass destruction in Ascension City this morning.
ผู้ก่อการร้าย ระดับไบโอนิกจุดชนวนอาวุธทำลาย ล้างสูงในเมืองสวรรค์ เมื่อ เช้ามีคนตายไงสเปนเซอร์
People are dead, Spencer. Hundreds of thousands.
ตั้งหลายร้อยพัน
Maybe millions.
อาจเป็นล้านด้วย ไม่นานนี้
What's left of the city has been occupied.
มีอะไรเหลืออยู่ในเมืองที่ถูกครอบครองทหาร ราบ
Infantry, Air Force.
กองทัพอากาศ ไม่มี สิ่งใดที่เราส่ง
Nothing we've sent in has come back out.
ออกมาได้เลย กลับออกมา เราจำเป็น ต้องอยู่เบื้อง
We need to get behind their lines and find out what's going on.
หลัง พวกนั้นและค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น
I'm not a soldier of the FSA.
ฉันไม่ใช่ทหารของ FA ต่อไปแล้ว
We believe the terrorists to be ex-Imperials
เราเชื่อว่าผู้ก่อการร้ายเป็นอดีตคนของ เรา
and some of our own men.
นามว่าไบโอโลก
Rogue Bionics. You're the only one with experience tackling both.
คุณเป็นคนเดียวที่มีประสบการณ์ในการยึดทั้งสองอย่าง เรากำลังส่งคุณเข้าไปสำรวจพื้นที่
We're sending you into the city to scout the area and help us track down the Spark hell you
และช่วยเรา ติดตามผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ เหมือนนรกที่แกอยู่นั่นแหละ
I'm just a man, Spencer.
เฮ้ยฉันแค่เป็นชายคน หนึ่งสเปนเซอร์
I can't give you the last 5 years back.
แต่ ผม สามารถให้สิ่ง นี้กับคุณได้นะ
I can't give you this.
ฮะ เว้ยเนย
What does this have to do with Emily?
เอมิลี่เกี่ยวข้องอะไรด้วย
I have information about her disappearance.
เฮ้ ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับการหายตัวไปของเธอนะ และ ผมก็สามารถ
I can help you find her.
พาคุณหาเธอได้นะ
The clock is ticking on this, Spencer.
นาฬิกากำลังฟ้องเรื่องนี้สเปนเซอร์
Are you in
ว่าคุณจะเข้าหรือออก
or out? You still got one problem.
ยังคงมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง สิ่งที่ได้รับการเก็บดูแลไว้งั้นนะ
That's taken care of.
โอ้นั่นมัน สิ่งที่ต้องมาต่อแขนฉันใช่ไหมนะ ดูเหมือนพี่แกจะไม่อยากได้แขนเลย <laughs> สเปนเซอร์ฮะ คือพระเอกของเรานะนาธานสเปนเซอร์ฮะส่วนผู้บังคับบัญชาการไอ้เสื้อขาวที่นั่นคือโจฮะชื่อว่าโจ โคส ปิเตอร์
Cloud Splitter 1 to base, over.
ถึงมากเกินไป ห่างๆหน่อยสิรับทราบ กู กำลังไปส่งของห่างๆที่นั่นหน่อย
Permission to launch delivery.
เอาละ จัดส่งพัสดุ
Package delivered.
สำเร็จ
Heading home.
มุ่งหน้ากลับฐานพวกเรากัน ก็ในเรื่องก็ได้ปูมาใน ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ cutscene ก็นานพอตัวเลย ก็ได้ส่งพัสดุสินค้ามานะ พัสดุพันเดียว ก็ อีกอันนึงคือตัวเรานั่นเองนะตัวเราอยู่ในนี้นะครับไอสิ่งที่ส่งมาเมื่อกี้มันมี2อันนะ ส่วนอีกอันนึงคืออะไรล่ะเราต้องไปดูฮะเอ้ย
Where did the
ภารกิจด่วนจริงๆเพิ่งพูดกันเมื่อกี้เอง ตอนนี้เรา <laughs> เป็นไงภาพเนี่ย นี่ก็ ฝึกก่อนนะยิงก่อนยิงดิ ยิง <laughs> ฝึกยิงกับมึงว่างขนาดนั้นเลยเหรอมา ค่อนข้างลื่นนะ มา เกมนี้ก็ใครที่สเปคต่ำก็เล่นได้นะครับ ใช้แรมแค่ 1.5 กิกนะครับอันนี้คือภารกิจของเรา <laughs> คือเชี่ยไม่รู้ไม่มันให้เดินสำรวจเราไม่ต้องมันคือมันเล่นไม่ยากเลยเกมนี้ ลุยยิงอย่างเดียวเป็นเกมฉบับลุยยิงอย่างเดียวนะปริศนาไม่มีฮะสำหรับใครที่ไม่ชอบ puzzle ไม่มีฮะเกมนี้ไม่มี puzzle ลุยเดียวอย่างเดียวฮะ อะไรวะตรงนี้เชี่ยอะไรนี่ยิงแม่ง <laughs> ยิงแม่งเลยนี่ไง ปืนแม่งโคตรแรงนี่ฮะก็มีความเป็น Resident ด้วยนะการเล็งปืนเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ คือใช้ไหล่ขวาฮะจะเป็นมุมมองไหล่ทางไหล่ขวา ก็อารมณ์เหมือนลีออนนะแต่ว่ามันจะแบบของลีออนแบบมันจะซูมกว่าอะไรเงี้ยของภาค4ภาค5จะซูมกว่า แต่นี่เขาแบบว่าจะเป็นมุมมองบุคคลที่3ฮะแบบไม่ซูมมากเท่าไหร่แบบว่าจะเห็นแค่ประมาณครึ่งตัวเลยฮะ ยิงแม่งไป ลูกกระจอกพวกเนี้ยทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก ยิงแม่งครับรออะไร โดนไหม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  โดนไหมฮะไม่โดน <laughs> สาดแหลกไปเลยกระสุนเนี่ยมัน drop มาให้เยอะมากกระสุนเนี่ยโอ้โห เราไม่ต้องประหยัดกระสุนเหมือนใน Resident Evil นะเราสาดไปเลยนะอารมณ์เหมือนเล่นดูเล่นไปเลยยิงแม่งไปเลยนั่นแหละ ไหนไม่ได้กระสุนละ <laughs> พูดเมื่อกี้มา
Still got it.
พวกนี้มันกระจอกจริงๆ <laughs> สเปนเซอร์เราบอกนะโอ้โหมันไอเชี่ยมึงมีแขนเดียวยังดูถูกคนได้เหรอวะโอ้โห นะมีแขนเดียวกูโหดได้ยิงปืนแขนเดียวเนี่ยอารมณ์เหมือนเป็น CJ มา กระสุนเปล่าวะไม่ได้กระสุนจำกัดแล้วจำกัดแค่40กว่านัดไม่ถึง50เฮ้ย ตกใจ โอ้แผ่นดินไหวเหรอ เมืองนี้มันช่างเละจริงๆเอ๊ะแล้วใครบอกวะไม่มีนะ เชโล เป๊ปซี่ <laughs> มีเป๊ปซี่ด้วยนะเขาทำมาเพื่ออะไรไม่รู้นะเขาโปรโมทอะไรสักอย่างนะ ซึ่งเกมเนี้ยมีการพัฒนาแค่ไม่กี่ปีปี2ปีเองมั้งเนาะ คือเป็นแบบว่าเขากลัวภาค5จะเจ๊งไงเขาก็เลยสร้างเกมนี้มาแยกอีกทีนึง คือเผื่อจะเป็น รายได้อีกแบบหนึ่งนะ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือภาค 5 แม่งยอดขายมันดีมากฮะซึ่งไม่ต้องใช้บารมีอะไรจากเกมนี้คือเกมนี้ก็กลายเป็นเกมแบบว่าปล่อยมาเฉยๆไปเลยนะ แต่ว่ามีความสนุกอยู่นะครับถึงจะสร้างไม่กี่ปี แต่สิ่งที่มันขาดหายไปผมรู้สึกว่าระบบเกมมัน ยังทำไม่ครบมากกว่าเท่าไหร่ ตัวละครอ่ะตัวละครเอกมันไม่ได้มีตัวเดียวนะแต่คุณต้องดูไปเรื่อยๆมันจะมีตัวละครเอกตัวหนึ่งนะในเกมนี้นี่ยิงแม่งไม่โดน นี่ไงเข้าเนื้อเข้าเนื้อยิงไปเลย นี่คือกระสุนทำมาจากอะไรวะ กูเห็นมันใส่หมวกเหล็กอยู่นะเว้ยแต่ปืนเรายิงเข้าหัวมันได้โอ้โหยิ่งกว่า Free Fire ก็เกมเนี้ยแหละมา แต่กูได้แขนก่อนสไปเดอร์แมนยังยอมกูเลยเฮ้ยเดี๋ยว สเปนเซอร์กลายเป็นพวกแบบเหมือนคนดอกดอยไม่มีอะไรทำมาเล่นแถวนี้มือแขนก็มีข้างเดียว ก็ยังมันก็กูยังงงนะมันสู้ไอ้พวกที่นี่ได้ไง มีสองแขนยังสู้แขนเดียวกูไม่ได้ใช่ฉันรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะฉันเจออะไรก็ไม่รู้อยู่นี่ เสือกก็เกิน สงสัยนี่คงเจ็บแน่แต่ก็เถอะ โอ้ เมาเก่าไม่ใช่
Emily?
เอมิลี่ ที่รัก นี่ นี่ไง มันไส้ สเปนเซอร์ต่อยนักการเมือง อันนั้นคือนักการเมืองนะที่สเปนเซอร์ต่อยมันก็คือนักการเมืองที่สเปนเซอร์เคยพูดต้น
Your bionic arm can reach and attach to a surface if the attached reticle turns blue.
เกม ที่บอกว่านัก การเมืองดึงปลั๊กเชี่ย นะดึงปลั๊กโครงการนี่ไงคือแม่งไปต่อยนักการเมืองตายฮะ อันนั้นคือภาพหลอนเรื่อง
Jump and attach to the green beam.
จริงก็ไม่รู้นะ ที่สเปนเซอร์เห็น
Swing back and forth 3 times without releasing.
อันนี้ผมไม่ต้องแปลให้ละมากนะ ไม่ต้องขึ้นซับไทยฮะ ซึ่งคลิปเนี้ยเรามีซับไทยด้วยพากย์ไทยด้วยสำหรับใครที่แบบว่า คิดว่าผมเนี่ยใครที่แบบว่าฟังพากย์ไทยไม่ทันหรืออะไรก็ นะครับฟังพากย์ไทยไม่ทันหรอวะแล้วก็อ่านซับไทยได้นะครับก็มีทั้งพากย์ไทยและซับไทยแหละนะครับอารมณ์เหมือนเป็นเหมือนคุณดูการ cast เกมแบบฉบับอะไรวะ ฉบับบูเลไอ้เหี้ยฉบับแบบมีครบทุกอย่างฉบับบูเลมีด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย cast เกมส้นตีนเลยนะ อันนี้คือหลายคนบอกว่ามึงเป็นใครไอ้ตัวเชี่ยนี่ฮะแค่สเปนเซอร์กูไม่รู้จักแล้วมึงเอาใครมาอีกฮะถ้าใครไม่เคยเล่นเกมนี้คือมึงไม่รู้จักตัวเหมือนผมก็เพิ่งเล่นภาคนี้เหมือนกันนะ แต่ใครที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้คือจะได้เปรียบอยู่ด้านเนื้อ
Let's get you swinging.
เรื่องนะครับค่อน
Release when you're at the optimal swing angle, marked by the blue swing indicator.
ข้างที่จะสุดยอดเลย คือไอ้หัวแดงเนี่ยไม่ใช่หัวแดงเนี่ยไอ้หัวส้มเนี่ยมัน
Your momentum will launch you forward.
เป็นพระเอกจากภาคที่แล้วอ่ะก่อนที่มันจะมีภาคเนี้ยมันจะมีไอ้เชี่ยนี่ก่อนนะเป็นผู้ใช้แขนของสเปนเซอร์ฮะประมาณไม่กี่ปีนะไม่กี่ปีนี้
Good work.
ก็พูดง่ายเหมือนเป็นเปรียบเสมือนรุ่นพี่สเปนเซอร์แล้วก็เปรียบเสมือน
You gather speed by pushing forwards or backwards while swinging.
อาจารย์ด้วยนะอันนี้เขามาฝึกมา สอนสเปนเซอร์ทาง
If you do it right, you'll travel further in release.
โปรแกรมนะครับ คือเขาได้ตั้งโปรแกรมจากแขนนี้ไว้แล้ว นะครับไอหัวส้มเนี่ยจริงๆปัจจุบันเนี่ย เขาแบบว่าเป็นคนพิการแล้วนะครับแบบอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเดียวแล้วนะเขาไม่ได้ใช้แขนนี่แล้วนะครับผู้สืบต่อแขน Bionic Arm นี่ก็เป็นสเปนเซอร์นะ แต่ผมไม่รู้ว่าไอเชี่ยส้มนี่ชื่ออะไร <laughs> มันชื่ออะไรผมไม่รู้กัน คือใครอยากรู้ชื่อมันก็ต้องไปเล่นภาคเก่ามันต้องเห็นชื่อมัน
Not bad.
ผมขอเรียกว่า พี่สนิมแล้ว <laughs> พี่สนิม
If you're gonna get anywhere, you'll have to put consecutive swings together.
ไม่เหี้ยชื่อมึงอะเนี่ย พี่สนิมอะพี่สนิมเขาสอนเราอยู่นะอันนี้ผมก็
Swing, release, and aim for the next beam.
เล่นตามไปนะ ผมก็พูดได้ง่ายๆเริ่มพูดไปเล่นไปก็ได้แม่งคือฝึกง่ายๆคือผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ผมอยากให้ทุกคนลองเล่นดูแม่งโคตรมันนะต้นเกมอาจจะดูแบบเนินๆนะนะอาจจะดูแบบว่า จืดๆหน่อยระบบกับเนื้อเรื่องเกมจะจืดๆหน่อยแต่ก็ถือว่าปูได้ดีระดับหนึ่งละ
The leap up is a great maneuver to scale walls vertically
คุณต้องเล่นประมาณ กลางเกมเว้ย รู้สึกจะเข้มข้นมากอะ จะมีอะไรให้คุณทำมากอะเกมนี้บอกเลย
or to jump up onto ledges.
มันไม่ใช่ Open World ด้วยแต่ว่าสิ่งที่บอกให้ทำก็คือมันสามารถจัดการศัตรูได้แบบสุดยอดอะ
Good job, soldier.
ยิ่งมาศัตรูยิ่งมาเยอะยิ่งมัน
Stay clear of irradiated areas.
อันนี้ง่ายๆแค่กระโดดมา
If you get a radiation warning, get out of there on the double.
ต่อไปเขาให้เรา free time แล้วนะฮะ
Also, remember that you can't attach to irradiated surfaces.
นะครับ พี่สนิมก็บอกว่าแขนเนี่ยมันมีความลับอยู่11อย่างนะ รู้ถึงป่าวะ <laughs> ไม่รู้ถึงป่ะนะ
Green waypoints on the heads-up display show your current mission objective.
แล้วมัน จะเผยมาเรื่อยๆจากภารกิจที่นายฝึกนะ ไม่รู้เหมือนพี่แกคุยคนเดียวแต่ว่า <laughs> คือตัวเราคือสเปนเซอร์ไงตอนนี้สเปนเซอร์ได้แต่มองอย่างเดียวก็คือเหมือนตัวเราเป็นสเปนเซอร์แล้วนะ คือเหมือนสเปนเซอร์ดูพี่แกเล่นอะไรไม่รู้พี่สนิม ส่วนเราก็ได้ควบคุมพี่สนิมไง
Your iron boots aren't just for kicks.
แต่สเปน เซอร์คืออันนี้คือมันเป็นระบบจาก แขนสเปนเซอร์
They also break falls that would otherwise be deadly.
มันเชื่อมมาจากสายตาสเปนเซอร์ได้ ระบบเชื่ออะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้กัน คือเกมเนี้ย
The bionic arm will grapple any suitable surface if you keep holding down attach.
เนื้อเรื่องมัน เกิดในปีแบบว่า ปีเก่าๆอยู่ นะ ปี2009 หรือเปล่าไม่รู้ น่าใช่2009 2007หรือเปล่าประมาณเนี้ย มา ง่ายๆ แต่ถึงเนื้อเรื่องมันจะเกิดในปีที่มันเก่าๆหน่อยก็เถอะ แต่ความทันสมัยของโครงการ Bionic มันสุดยอดมากนะดู แขน Bionic มันไม่ได้มีแค่แขน Bionic อย่างเดียวด้วยคุณต้องดูไปเรื่อยๆเว้ยมันจะมีอีกอาวุธหนึ่ง
Impressive.
เว้ย
Relays are a key objective to complete some missions.
เจ๋งกว่านี้ อีกนะเจ๋งกว่า Bionic Arm อีก
To hack them, you'll need to eliminate all enemies in the immediate vicinity.
Bionic Arm สามารถแฮ็กได้ด้วยนะ อันนี้เขาเผยความลับมาด้วยนะเผยความลับมาจากการฝึกด้วยนี่คือความลับที่4 Bionic Arm สามารถแฮ็กข้อมูลได้ฮะโหได้ง่ายคือมึงไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์ของ Watch Dogs เลยฮะมึงใช้แขนนี่ทำได้หลายอย่างมาก มันสามารถดึงคนมาเตะได้ด้วยแล้วมันสามารถโหนได้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราเห็น มันโหนได้แทบทุกที่ฮะทุกที่ทุกการเคลื่อนไหวทุกขอบมุมตึกอะไรโหนได้หมดอ่ะ มีอะไรขวางทางก็นี่ฮะซูดมีอะไรขวางทางใช่ไหม นี่ฮะเราก็สามารถดึงมันได้นะ อันนี้คือไม่ได้เป็นของขวางทางเลยมันเป็นเหมือนเป็นของแบบว่า มันเป็นจำลองแบบว่าเหมือนมี เครื่องอะไรสักอย่างที่มันเป็นฝาปิดเราก็สามารถดึงออกมาได้นะ ความลับ11อย่างมันจะมาได้ไหมเนี่ยนี่ฮะความลับ11อย่างโอ้มีแค่4 <laughs> จริงๆเนี่ยถ้ารวมกับการที่เราฝึกมาเมื่อกี้รวมกันจริงๆก็มี11อย่างเลยนะมา อันนี้คือผมแบบไม่ว่างเล่นมากเท่าไหร่ เฮ้ยมันไม่ได้มี11อย่างมันมี3อย่างเอ้ยมันมี7อย่างเว้ยความลับ ขออภัยนะ โอ้โหสภาพ ดูไม่ได้ ฝ่ายด้านหน้า อ่านความไว้เนี่ยฟังหน้าเรามีศัตรูในขอบเขตเฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้เจ๋งเนี่ย พลังของ nano power เชโล มีพลังดังไคสิตด้วยเคแขนมันเจ๋งอยู่นะเนี่ยมา เราลองเล่นเล่นดิเราได้แขนมาแล้วเราไม่ใช่คนเดิมแล้วที่แบบเป็นคนเหมือนคนแบบคนไม่มีแขนมาเดินเล่นแล้วยิงคนไปเรื่อยๆไม่ใช่แล้วนะเราตอนนี้เรากลายเป็น ยิ่งกว่ายอดมนุษย์อีก พูดง่ายๆมึงเปรียบเสมือนเป็นอารมณ์เหมือนโทนี่สตาร์กได้ใส่เกราะแล้วประมาณนั้นไม่ต้องกลัวเชี่ยอะไร แล้วนี่คือความลับอีกอย่างของแขน Bionic Arm ของเรานะ เมื่อเราตกจากที่สูงอะแขน Bionic Arm มันจะแบบว่า มันจะเพิ่มศักยภาพของกล้ามเนื้อเราอะให้ไม่อ่อนนะ กล้ามเนื้อกระดูกให้แข็งอะไม่แบบ ไม่บางต่อการแบบว่าตกที่สูงอะโอ้โหโคตรดีเลยนะ คือตอนเนี้ยบอกเลยว่าสเปนเซอร์ตัวแข็งมากอย่างมี super soldier ยิ่งกว่า super soldier ในร่างกายอีกอะคือแขนมันอะสามารถทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งตัวได้อะมันแข็งตัวนี่ก็แบบตกที่สูงแล้วไม่เป็นไรอะเอ้ยมึงเห็นป่ะตึกนั่นก็ไม่ใช่ตึกแบบว่าตึกแบบว่าต่ำๆนะตึกสูงมากเลยนะโอ้โหสุดยอดอยู่ นี่เป็นความลับอีกอย่างหนึ่งความลับที่4ความลับของแขนเรานั้นมีอยู่7อย่างนะครับนะขออภัยนะไม่ใช่11ไม่ถึง มีอยู่7อย่างนะ เมืองสวรรค์ อ๋อด้านล่างเมืองสวรรค์ โคตรเละ นี่เป็นเมืองที่ โดนระเบิดมานะจากต้นเรื่องนะ ที่คุณเห็นแล้วก็โดนระเบิดนะ ขอโหนเล่นก่อน <laughs> โอ้โหยังไม่คล่องอะไรลืมไม่ได้เล่นนานแล้วนะคือผมเล่นจบไปนานโคตรๆเล่นจบใน Xbox นะอันนี้คือมาเล่นในคอมนะผมเลยไม่ค่อยถนัดในคอมเท่าไหร่วะ ใน Xbox มันถามว่าเล่นง่ายไหมมันมีแบบมันก็แบบไม่ได้ยากมากนะแต่ผมรู้สึกว่าในคอมมันก็ง่ายกว่าว่ะ รู้สึกมันเล็งง่ายกว่า ใน Xbox มันเล็งเองผมไม่ค่อยชอบเลย มันจะเล็งให้แต่เป้าที่มันสามารถโหนได้แต่ในคอมมันดีกว่า คือเราเล็งไปตรงไหนมันก็โหนได้เลยประมาณนั้นอิสระเยอะนะครับ ตัวเกมมีความเป็น open world นิดนึงนะ เราจะไม่ทำภารกิจก็ได้นะ <laughs> เราโหนเล่นแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่มีอะไรทำเลยศัตรูตายหมดแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็ต้องไปต่อ แต่เป็นเกมยิงแบบยิงเดินหน้าลุยนะ ผมว่าเกมเนี้ยทำได้ดีกว่าเกม Spider-Man อีกนะเกม Spider-Man เจ๊งหลายภาคนะ ผมว่าเกมนี้ใครที่แบบไม่ค่อยใช้เกม Spider-Man นะ ใครที่เล่นเกม Spider-Man แล้วมันรู้สึกว่ามันเจ๊งอะไรไม่หนุกอะไรเงี้ยก็ มาเล่นเกมนี้ดูว่าโอ้โหสนุกเลยทำได้หลายอย่างกัน เผลอแม่ง Spider-Man จะกราบตีนเลย <laughs> รู้เหี้ย โอ้โห มันใช้ไม่ได้จำกัดเลยดึงไม่ได้เหี้ยดึงไม่ได้เหี้ยถ้าจะต่อยเดี๋ยวนะ อันนี้คือแขนเรายังไม่เผยความลับมานะเราใช้ได้แค่ไม่กี่อย่าง ใช้ได้แค่ทุบต่อยทุบต่อยแล้วก็ดึงดึงโหนแค่นี้ดึงไม่ได้ดิโหนโหนทุบต่อยได้กัน 2-3 อย่างแขนเรา แต่ก็หนักหน่วงดีสองหมัดคือแตกอะคนอะ ต่อยสองหมัดดิคนปลิวอะ โอ้ตอนนี้เราถึง ในเมืองละเฮ้ยนั่นหุ่นยนต์นี่หว่า พระเอกบอกว่ามันคืออัลตอนนะ ไบโอนิกอัลตอน สเปนเซอร์ฉันกำลังติดต่อเอ้ยฉันกำลังเพิ่มข้อมูลใหม่เอา บอกทำเชี่ยอะไรโจเอามา หัวเล่นกันลูกผมแม่ลูกพี่เลยมา หัวเรื่อยๆคือเกมเนี้ยมันมีการกักพื้นที่ไว้อยู่นะแต่ว่าจะกักพื้นที่ด้วยแบบว่าไม่ใช่เอาบั๊กมานะ ไม่ใช่เอาบั๊กมากักพื้นที่เหมือนเกมอื่นๆที่เคยทำมานะคืออันนี้มันจะเอากัมมันตภาพรังสีมา สารกัมมันตภาพรังสีเตะแม่งเลยรออะไรเตะแม่งเลยครับไม่โดนเอ้ย เตะนี่ครับรออะไรอ่ะมึงเป็นเชี่ยอะไร แล้วเป็นเชี่ยอะไรเตะไปเถอะ โอ้โหเนี่ยอันนี้ไม่ใช่พลังมันเป็นพลังของไบโอแขนไบโอนิกนะแขนไบโอนิกมันทำให้ตัวสเปนเซอร์แข็งนะ มันก็ต้องมีการเตะก็ต้องหนักหน่วงแล้ว ตบรถ <laughs> อาจจะไม่จอมพลังเหมือนใน Prototype นะแต่ก็ทำรถปลิวได้นะ พลังแขนยังไม่หนักหน่วงมากเท่าไหร่ก็ถือว่าสมจริง ก็แขนเหล็กเนาะ มันก็ต้องตบรถแบบว่าเคลื่อนๆนิดนึงอ่ะ มันก็ไม่ได้เวอร์มากเหมือน Prototype นี่เวอร์เกินตามความเป็นจริงอันอย่างอันนี้มันก็ยังมีความจริงวะ เกมนี้มีความสมจริงอยู่หลายอย่างอยู่นะเดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆ ดูดิผมสามารถดึงศพมันไป อารมณ์เหมือนเป็น stealth แล้วมึงลากศพไปที่อื่นได้นี่แต่ไม่อันนี้ไม่ stealth อะไรอ่ะ stealth มันต้องแบบฆ่าคนแบบไร้เสียงไอ้ชื่อนี่มีเสียงอะไรอ่ะ มีเสียงแล้วตอนนี้นี่ hack เลย แฮกข้อมูลนะอันนี้เป็นข้อมูลของFacade Commodation เป็นโครงการสร้าง เป็นแบบว่าเหมือนทิ้งระเบิดอะนะอันนี้คือมันเป็นการทิ้งระเบิดจากว่าเป็นเอาเครื่องบินอะที่มันตั้งซอฟต์แวร์ไว้ นะครับ ตั้งซอฟต์แวร์ไว้แล้วก็ ปลด ปล่อยจรวด ตู้มนะ
Do you read me?
ระเบิดมัน เอามาจากมัน
I hear you.
ใช้ฮาร์ดแวร์ลงนะนี่คือข้อมูลจากนั้นนะผมไม่ต้องแปล
Report, soldier.
นะครับ เอาข้อมูลอีกสิโจบอกนะอันนี้ไบโอเลน เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับที่มันใช้อยู่นะของศัตรูนะเป็นอินเทอร์เน็ตรุ่นอะไรไม่รู้เวอร์ชัน 2.1 เนี่ยคือมันมึงต้องรู้ไหมคือผมไม่ต้องแปลก็ได้นะมันจะอะไรจะไปสืบอะไรขนาดนั้นถึงอินเทอร์เน็ตศัตรูเลยเหรอ
Mention that in the briefing.
คือมันไม่ สำคัญเท่าไหร่
Remember that your bionics are extremely sensitive to radiation.
เมืองเรานี้ น้ำท่วมด้วยรังสี คุณไม่เคยพูดถึงมัน เลยในการมอบหมายภารกิจ
Now get on with the mission and see what's out there.
นี้ โปรดจำไว้แขน bionic ของคุณนั้นไวต่อรังสีมากนะ เดี๋ยวผมจะเปิดสิ่งที่
My readings indicate that something is blocking your only way through.
ทำให้เห็น ภารกิจนี้
Is that a monorail car?
มันเปิดแล้วมันวะ การอ่านจากทางไปต่อของผมบอกว่ามีบางสิ่งขวางทางคุณอยู่นั่นคือ รถโมโนเรลหรือไม่ใช่เลย เนี่ย ความลับ ที่สี่นะนี่คือความลับที่สี่ของไบโออาร์ Bionic Arm Bio Arm พ่ออ่ะ ความลับที่สี่คือ Bionic Arm สามารถ ดึงสิ่งกีดขวางที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเราได้นะโอ้ เชี่ยเฮ้ยมึงไม่ได้ดึงขนาดนั้นมึงจะดึง
You know how this goes, Spencer.
ตัวออกมาเลยโอ้
We're updating the navigation points on your heads-up display in real time.
โห มึงก็ดึงนาน เกินจนตัวมึงไปกับรถแล้ว
Following nav points will always keep you on the right track.
นี่ไงอะไรที่ขวาง ทางเราสามารถดึงได้นะ นี่ไงนี่ไงยิงแม่งตีลังกาเลยโอ้โหนี่คือมันสมจริงว่าอะไร ยิงที่ตีลังกาเลยโอ้โหปืนโคตรแรงอ่ะ ดึงดิ โดนยิงก็ได้ไม่ต้องใช้แขน โดนไหมเออโดนแตกเลย แล้ว นะแล้วก็ความลับ อย่างที่ห้าของแขนเราก็คือ มันสามารถ เก็บของได้แบบระยะไกลนะครับไม่ต้องเดินไปเก็บสุดยอดนะรู้มีเราแบบเราเจอศัตรูเยอะไง ของกระสุนอยู่ไกลมือก็เก็บมาได้ อ๋อแม่งเดี๋ยวมันตายแล้วมันตายแล้ว
We're having trouble tracking your position.
ไม่มา นี่ดีมานี่ดี
Enemy jamming signal is blocking the homing device we placed on you.
มานี่ดี
See if you can find the relays emitting that signal and shut them off.
นี่ ไงนี่ไงความลับที่ สามสามารถ ตบได้ 2 ทีแตกนะ
Then we'll be able to triangulate your position.
เรามีปัญหาในการติดต่อ ตำแหน่งคุณนะอุปกรณ์ สำหรับกับบ้านที่เราวางไว้กับคุณดูว่าคุณสามารถ
And why would I want you to do that?
ค้นหารีเลย์การปลดล็อกนี้
Because we'll be able to resupply you through insertion pods of new weapons.
ปิดพวกเขาออกซะจากนั้นเราจะสามารถระบุตำแหน่งของคุณได้แล้วทำไมฉันต้องการให้
I can live with that. Good.
แก
We got a fix on the closest relay.
ทำอย่างนั้นด้วยล่ะ
Follow the navigation point.
เพราะเราจะ สามารถเติมพลังให้คุณผ่านการฝึกใช้อาวุธใหม่ไง ฉันถึงสามารถอยู่กับสิ่งนี้ได้ว่างั้น ดีเลยละเราได้รับการแก้ไขและได้ถ่ายทอด ที่ใกล้เคียงที่สุดติดตามจุด นำทางไป โอเค คือเหมือนสเปนเซอร์ไม่ค่อยชอบหน้ามากเลยไม่ค่อยแบบอยากจะฟังคำสั่งอะไรแต่ก็ต้องทำอ่ะเพื่อเมีย
Joe, I just saw something.
<laughs> เมี
I think it was the name of the terrorist organization.
ยที่ตัว หายตัวไปฮะ
It said BioRain.
ตอนนี้ผมโหนไปเล่นแล้วนะ ผมก็ ไม่รู้โหนเล่นเพื่ออะไรนะ
Just as we expected. It's the BioRain Militia.
โจ
I'll prepare a file on it.
ศัตรูน่ะ
You'll have it shortly.
ฉันเห็นสัญลักษณ์ศัตรูนี่นะ มา ดอ มันคือไบโอเลนใช่ไหม ใช่เลย ไหนสัญลักษณ์มึงวะ ตบแม่งปิวไปนู่นเลยโอ้โห อันนี้ดิ ไหนนะทดสอบความแข็งแกร่งอ่ะ อ้าวมันเป็นสตันแมนเหรอที่มึงอ่ะ เฮ้ย โอ้ยสะเทือนเลยว่ะโคตรแรง มีแขนแล้วแม่งอย่างก๊อต <laughs> ตอนนี้มีแขนนี่อยู่เฉยๆ คือเหมือนทำหาไม่ได้เลยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือสู้ลูกกระจอกอ่ะคือเป็นอะไรที่โคตรจะง่ายในเกมนี้มันจะมีบอสอยู่นะสู้กับบอสอะยากอยู่ค่อนข้างทำให้หัวร้อนได้อยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบยากถึงกับระดับ Dark Souls นะไม่ใช่นะ เฮ้ย ตบแห้งเลยนี่เตะเอาเดี๋ยวดีอย่างเท่นะเอาเฮียหล่นเลย
Don't get reckless.
<laughs> กระโดดทีนี่หล่นเลย โอ้โหสมจริงเหลือเกินตายครับรออะไร
The enemy might be onto you.
ถ้าไม่ตายเนี่ยคือเกมบั๊กหรือไม่เกมไม่สมจริงกันแหละมันต้องตายอยู่แล้วนะตกที่สูงขนาดนั้น มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้โจว่าเจอตำแหน่งของคุณแล้ว แล้วก็ภารกิจต่อไปเป็นจุดสีเขียวนั่นอ๋อ โจบอกนะ เฮ้ย ลงมาดิหยุดเค จอมพลังยังวะ นั่นรถโมโนเรลนะน้ำหนักเป็นตันแล้วนะ มีความเวอร์อยู่ มันไม่ได้เวอร์ระดับโปรโตไทเลยแต่ว่ามันก็ มีความเสมือนจริงอยู่ดูดิ นี่สลิง ยอด สลิงโหนได้ไม่จำกัดค่อนข้างที่แบบว่าเป้าเล็งไปไหนแล้วก็โหนได้เลย โอ้โหเลยซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่คือยังแบบยังยอมอ่ะโอ้โหแม่ง มา ผมอยากให้ความลับที่6ออกมา ต้องความลับที่6อ่ะแขนแม่งอย่างเท่อะนี่ตบแม่งไปดูเลย โคตรแรง ตบปิวไปอีกฝั่งเนี่ยโอ้โห เอ้ยจะตกแต่ไม่ตายหรอก มันไม่เท่ดินะครับก็ เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปแล้วนะว่าในอุโมงค์นี้เราจะเจอกับอะไรอีกนะก็เนื้อเรื่องก็ได้ปูมาแค่นี้นะครับ ก็หมดเวลาแล้วนะครับเวลาของเราได้หมดลงแล้วนะเดี๋ยว